เอาทุกคำดูถูกมาฮึดสู้ น้องเบสหอบเงินสดถอยป้ายแดงให้พ่อสมรัก ทั้งเก่งทั้งสวยและรวยมาก แถมกตัญญูสุดๆ น้องเบส รักวนี ลูกสาวคนสวยของสมรัก คำสิงห์ เป็นยูทูบเบอร์คนดังและขยันทำงาน นอกจากหาเงินซื้อรถเบนซ์เป็นรางวัลให้ตัวเองไปแล้ว แถมยังทำงานให้เงินพ่อและแม่ด้วยล่าสุดสาวเบสโพสต์ภาพครอบครัวกับรถสวยป้ายแดง พร้อมเผยว่าคันนี้เบสให้พ่อกับแม่ค่ะ แบ่งกันใช้ไปก่อนนะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ พร้อมทั้งยังได้โพสต์คลิปขณะหอบเงินสดจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ไปถอยรถคันใหม่ให้พ่อแม่ ประกอบเพลง 24 พฤษภาของแจ๊สชวนชื่น ในแอปดัง ที่บอกว่าเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟ ผลักดันให้มึงสู้ ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคน ทำตนแพ้พ่าย ภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีชื่นชม และให้กำลังใจน้องเบสจำนวนมาก สุดยอดเลยค่ะน้องเบส ยินดีด้วยนะคะ ว้าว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  สุดยอดเลยค่ะพี่เบส ยินดีด้วยนะคะ โคตรเก่งเลยที่รักยินดีด้วยนะคะพี่เบส ใครจะว่ายังไงเราไม่ต้องไม่สนใจเขาหรอก สุดยอดเลยค่ะ ความภูมิใจของพ่อแม่และทุกคนที่ได้เห็นเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ